สวัสดีครับทักทายกันนะครับ วันนี้ ก็ จะคุยนะครับต่อจากเมื่อวานนิดหนึ่งนะครับพอดี ได้นึกขึ้นได้นะครับว่า เมื่อวันนี้เราคุย เกี่ยวกับ วงการพระเครื่องนะครับยุคเก่านะครับ ก็จะมี สาย อนุรักษ์นะครับที่เกิดขึ้นมาในปัจจุบันนี้นะครับ ซึ่งเป็นกลุ่มเล็กๆที่ มีการ ดำเนินการนะครับเกิดขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นการ ประกวดพระเครื่องนะครับหรือจะเป็นแนวทางในการสะสมพระเครื่อง ในการดูพระเครื่องนะครับ ที่เรียกว่า มีการใช้หลักการหลายๆอย่างด้วยกันนะครับที่จะตรวจสอบ ว่าพระเครื่องนั้นเก๊แท้ยังไงนะครับ ซึ่ง ในปัจจุบันนะครับเราก็จะเห็นวิธีการและหลากหลายนะครับ ที่ใช้ในการตรวจสอบนะครับ ซึ่งแนวทางเดิมนั้น ก็จะเป็นการตรวจสอบที่ใช้หลักกายภาพนะครับ ดู ความเก่านะครับดูพิมพ์ทรงนะครับดู รายละเอียดนะครับตำหนินะครับโค้ด หรือว่ามวลสารนะครับที่สามารถเห็นด้วยตาเปล่าหรือว่า ใช้กล้องนะครับ ขนาดธรรมดานะครับที่ใช้ตรวจสอบพระเครื่องกันนะครับ หลังจากนั้นมาก็จะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับมีการใช้เทคโนโลยีของกล้องขยาย นะครับที่ขยายภาพได้มากขึ้นนะครับ100 เท่า 200 เท่า 500 เท่า 1,000 เท่านะครับ ก็คือเทคโนโลยีนะครับใช้เทคโนโลยีของ กล้องขยายนะครับมาขยาย ให้มันสามารถที่จะเห็นเนื้อหามวลสารรายละเอียดต่างๆขององค์พระได้ชัดเจนยิ่งขึ้น แล้วก็มานำมาอธิบายนะครับว่าเป็นพระแท้ยังไงนะครับ แล้วก็จะมีการ ตรวจสอบอีกวิธีหนึ่งนะครับก็คือการนำพระเครื่องนั้นๆนะครับไปตรวจสอบหาค่าธาตุนะครับมวลสารที่อยู่ ใน พระเครื่องนะครับ ซึ่งจะต้องใช้เครื่องมือในการตรวจสอบในการวิเคราะห์ ว่ามีมวลสารอะไรนะครับแล้วก็ นำมาวิเคราะห์นำมาวิจัยนะครับว่า มวลสารเหล่านั้นสร้างในยุคนั้นหรือไม่นะครับพระเครื่องแต่ละแบบ มีมวลสาร ที่ตรงกับ ยุคสมัยหรือไม่นะครับ อันนี้เป็นการใช้วิธีการทางวิทยาศาสตร์เพิ่มเติมในการตรวจสอบพระเครื่องนะครับ ซึ่ง ก็สามารถที่จะนำมาอ้างอิงนะครับ หรือว่านำมา เพิ่มเติมในการ ตรวจสอบหาความเป็นพระแท้ได้นะครับ ซึ่งรายละเอียดต่างๆนะครับ ก็จะมีหลายกลุ่มหลายชมรมหลายอาจารย์นะครับ ที่เขาทำเรื่องนี้นะครับ ก็สามารถติดตามกันได้นะครับ ก็สำหรับนะครับเรื่องการ ตรวจสอบต่างๆนะครับ โอกาสหน้าก็จะนำมาคุยกันอีกทีหนึ่งนะครับ วิธีการนะครับ